สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ในนั้นก็คุยกันสนุกสนานมากเลยนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนแฟนเพจนะคะ เข้าไป <laughs> พูดคุยเรื่องราวของซีรีส์ที่ชอบแล้วก็ดาราจีนนะคะ เรื่องราวจีนๆนิยายสนุกดีค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวของรักข้ามสหัสวรรษมาฝากนะคะ เป็นซีรีส์จีนเรื่องใหม่ซึ่งเจ้าภาพก็คือไอฉีอีนะคะ แต่ว่ามี on air อยู่บนแพลตฟอร์ม VTV Thailand ด้วยนะคะ ก็ทำให้พวกเราดูได้ง่ายขึ้นค่ะ ซับไทยตัวโตมากเลยนะคะ ดูได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็คือแพลตฟอร์มไอฉีอีก็มีค่ะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะเหรินเจียหลุนนั่นเองค่ะ แล้วก็หล่อมากเลยเรื่องนี้ แล้วก็นางเอกก็คือหลี่ซินนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เป็นขวัญใจของอัดหวานนะคะ เธอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกที่นิสัยดีมากๆในวงการบันเทิงจีนเลยค่ะ เธอไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลยนะคะ น่ารักจริงๆค่ะ หลี่ซินนะคะ เล่นเรื่องนี้ก็สวยมากเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นพระเอกกับนางเอกคือเหมาะสมมากๆ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆถามถึงโปรเจกต์ซีรีส์ที่เป็น S+ นะคะ ของทางไอฉีอีเนี่ย เรื่องนี้แหละค่ะ รักข้ามสหัสวรรษนะคะ เป็นโปรเจกต์ S+ ของทางไอฉีอีปกติแล้วเราจะได้ยินแต่โปรเจกต์ S+ ของทาง Tencent Video ใช่ไหมคะ วันนี้แอดหวานก็เลยต้องเน้นว่าเรื่องนี้นะคะ ทางค่ายไอฉีอีก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ทางแพลตฟอร์มนะคะ เรื่องนี้นะคะเริ่มต้นมาคือตามปกติแล้วเรื่องราวของรักข้ามสหัสวรรษเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวรักโรแมนติกลึกลับแบบสนุกสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะมีมุกขำๆให้พวกเราได้หัวเราะตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ตั้งแต่เปิดเรื่องมาเราก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่มีโชคชะตาที่ประหลาดเอางี้ทั้งพ่อรองของเธอด้วยนะคะ ก็มีโชคชะตาที่เรียกได้ว่าอับจนเรื่องคู่ครอง เพราะว่าไอ้ตรงที่ตั้งของค่ายชิงเฉียนเนี่ยนะคะ มันเป็นที่ฮวงจุ้ยที่รวมทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของผีค่ะ เป็นจุดที่พวกวิญญาณร้ายแล้วก็พวกผีร้ายชอบนะคะเพราะว่าบรรพบุรุษของตระกูลอี้นะคะ คือตระกูลของนางเอกเนี่ย ก็เป็นผู้ที่เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับความลึกลับนะคะ แล้วก็สงครามในโบราณระหว่างเผ่าภูตแล้วก็เผ่ามนุษย์นี่แหละค่ะ แต่ในสมัยก่อนเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะคะ ก็จับใจความได้ว่า เผ่าพูดน่ะแพ้ค่ะพอแพ้ปุ๊บนะคะคนที่เป็นนายเจ้านายเป็นผู้หญิงก็คือนางเอกอินซีนะคะพระเอกจะเรียกว่าอินซีก็หายไปเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกเขาจะเป็นพวกที่อยู่ยงคงกระพันนะคะเพราะฉะนั้นดวงจิตน่ะจะยังอยู่ก็คือพระเอกอ่ะถูกผนึกเอาไว้ค่ะจากตอนที่แพ้สงครามเมื่อ 3,000 ปีครั้งที่แล้วนะคะพระเอกก็จะเป็นแม่ทัพใหญ่นั่นเองแล้วก็ตอนนี้พอหลังจาก 3,000 ปีขึ้นมาก็ถูกปลุกให้ฟื้นขึ้นมาโดยนางเอกทีนี้นางเอกนะคะตลกมากเลยค่ะนางเอกมีความสัมพันธ์กับอินซีก็คือนอกจากที่จะหน้าตาเหมือนกันแล้วเนี่ยคือเหตุการณ์เมื่อตอนช่วงที่เธอยังเป็นเด็กๆนะคะเธออยู่ๆก็ไม่หายใจค่ะคือเหมือนกับว่าทุกคนก็ว่าเธอตายไปแล้วแล้วทีนี้นะคะทางต้นตระกูลของตระกูลอี้ที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยก็ไปเจอนกตัวหนึ่งค่ะแล้วนกตัวนั้นนะคะซึ่งมาทราบทีหลังว่าก็คือเป็นดวงจิตนะคะของ อินซีนั่นเอง <laughs> นกตัวนั้นน่ะถูกทางตระกูลอี้นะคะจับมาทำนกตุ๋นเรียบร้อยทำเป็นยาเพื่อให้นางเอกนะตอนนั้นที่แบบอยู่ๆก็ล้มไปแล้วไม่หายใจเนี่ยได้ดื่มกินเข้าไปนะคะพอดื่มเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็เลยเกิดการหลอมรวมกันระหว่างจิตกับ จิตต้นกำเนิดของอินซีนะคะที่เป็นเผ่าพูดมารวมกับร่างมนุษย์ก็คือร่างของอี้เติ้งเติ้งค่ะนางเอกเราชื่อเติ้งเติ้งนะคะน่ารักดี <laughs> ก็เรื่องราวมันก็สนุกสนานนะคะตั้งแต่เริ่มเลยแอดวานขอบอกค่ะก็คือด้วยความที่ต้องแก้เคล็ดนะคะแก้เคล็ดที่นางเอกเราก็มีคู่ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็แต่งกับไก่ก่อนนะ <laughs> แต่งไก่ตัวผู้เข้ามาค่ะเป็นการแก้เคล็ดแล้วก็เรียกว่าอันนี้เป็นบ้านหลักนะคะทีนี้นางเอกเขาก็ไม่ได้อยากจะมีคู่หรอกแต่ด้วยความที่ทางค่ายอ่ะมันเหมือนประมาณอารมณ์แบบค่ายเป็นค่ายโจรๆนะคะในสมัยแบบริพับลิกันอะไรอย่างนี้ที่บางกลุ่มก็ยังอยู่บนภูเขานะคะแล้วก็มีอิทธิพลมากเลยที่จะแบบว่ามาบีบคั้นชาวบ้านด้านล่างที่อยู่ในเมืองเนี่ยให้ส่งสวยส่งอะไรนะคะประมาณนั้น <laughs> อารมณ์นั้นแหละค่ะทีนี้นะคะนางเอกเนี่ยด้วยความที่ตอนนี้ค่ายไม่ค่อยมีเงินทางพ่อรองก็บอกว่าเขาก็มีเมียไม่ได้เพราะว่าเขาดูดวงแล้วนะคะอับโชคมากๆเลยถ้ามีแล้วก็จะไม่ดีนางเอกก็บอกว่านางก็ไม่ดีเหมือนกันมีแล้วมันก็ไม่ดีอับโชค <laughs> แต่ว่าพ่อรองนะคะก็บอกว่าแต่ว่าถ้าลูกไม่แต่งเนี่ยแล้วจะเอาอะไรมาเลี้ยงดูผู้คนในค่ายชิงเฉียนนะคะก็โอ้ยตลกค่ะนางเอกก็เลยอ่ะงั้นเราไปเลือกนะเอาตระกูลที่รวยที่สุดแล้วมีลูกชายอยู่เอาคนนั้นแหละ <laughs> เรื่องราวมันก็เริ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงที่พระเอกเราอ่ะฟื้นขึ้นมาด้วยความบังเอิญ เพราะว่านางเอกเอามือไปลูบที่ผนังตรงนั้นเป็นผนังหินที่ได้ผนึกนะคะ ผนึกร่างของพระเอกเอาไว้จากที่เวลาก็ 3,000 ปีแล้วนะคะ ส่วนสำหรับฉายาของนางเอกนะคะหลี่ซินเนี่ยที่เล่นเป็นวีเติ้งเติ้งก็จะได้รับฉายาว่า Lady of the Battle ค่ะ ก็คือเธอลุยมากเลยนะคะ <laughs> Lady of the Battle อีเติ้งเติ้งค่ะ โอ้สนุกนะคะหลี่ซินเล่นเรื่องนี้น่ารัก แล้วก็ไม่ใช่แนวเศร้าๆแล้วค่ะ เป็นแนวที่สนุกสนานนะคะ แล้วก็ชุดเสื้อผ้าก็คือเข้ากับรูปร่างของเธอมากๆเลยอ่ะ อย่าลืมดูกันนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็นละครรักโรแมนติกแฟนตาซีก็จะมีทั้งหมด 36 ตอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มต้นไปหลายตอนแล้วคือ 6 แล้วก็ 2 ก็เป็น 8 ตอนนะคะสำหรับยอดการจองซีรีส์ของเรื่องนี้นั้นไม่ได้ด้อยนะคะ ก็คือก่อนที่จะ on air เนี่ยมียอดการจองที่จะชมเรื่องรักข้ามสหัสวรรษเนี่ยถึง 3 ล้านคนเลยนะคะ เพื่อที่จะดูเรื่องนี้ค่ะ 3 ล้าน account ของก็น่าจะเป็น 3 ล้านคนนั่นแหละ ที่จะดูเรื่องนี้ผ่านแพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ สำหรับกระแสวิจารณ์ของเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวแอดหวานแยกไปไว้อีกหนึ่ง episode เพราะว่าก็อยากจะถามถึงความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าสำหรับ episode นี้เรามาดูว่าข้อดีนะคะ ข้อดีที่จะทำให้เรื่องนี้คือรักข้ามสหัสวรรษเนี่ยดังเป็นพลุแตกขึ้นมา แล้วก็มีคนพูดถึงเป็นไวรัลแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีค่ะหนึ่งก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามพันปีนะคะ เป็นพล็อตเรื่องถูกแบบว่าผนึกเอาไว้จากนั้นก็ ฟื้นขึ้นมานะคะ โดยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านเป็นผู้นำนะคะของชุมชนชิงเฉียนก็คือนางเอกนี่แหละค่ะอีเติ้งเติ้งนะคะพล็อตเรื่องมันดูแบบว่าน่าติดตามเนาะเพราะว่าเทพเจ้าแห่งสงครามพันปีนะคะก็คือพระเอกของพวกเรานั่นเอง คือต้องเรียกว่าพันพันพันปีค่ะเพราะว่า 3,000 ปีนะคะในเรื่องค่ะ ในเรื่องย่อนะคะก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยก็คือคนที่ชื่อว่าลู่เหยียนนะคะเป็นตัวละครซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวี่เติ้งเติ้งนางเอกของพวกเราจะต้องไปแต่งงานด้วยเพราะว่าตระกูลลู่นี่รวยที่สุดในเมืองนี้แล้วนะคะแล้วก็ยังเหลือลูกชายที่ชื่อว่าลู่เยี่ยนค่ะแต่ทีเนี้ยนะคะทางตระกูลลู่ด้วยความรวยไงก็ไปใช้บริการของกิจการของพระเอกซึ่งเป็นร้านที่มีของแบบว่าลึกลับมากมายเป็นตำนานมากมายแล้วก็มีเกี้ยวเจ้าสาวนะคะซึ่งสามารถที่จะทำให้ เล่นกลได้เจ้าบ่าวหายไปได้นั่นแหละค่ะก็พอเจ้าบ่าวหายไปนะคะอีเติ้งเติ้งก็เลยไปเล่นงานหันไปเล่นงาน ร้านกิจการของพระเอกนี่แหละแล้วก็ไปเจอพระเอกนะคะก็เห็นว่าหน้าตาดีก็เลยแต่งคนนี้ก็ได้แล้วก็ความรวยก็ประมาณเดียวกันนะคะทำให้เรื่องราวนะคะของ ของความตลกเรื่องของความพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็บวกกับพลังลึกลับนะคะ ก็ทำให้มันเป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนพระเอกนั้นค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์นะคะ เพราะว่าถึงเขาจะมีความพลังลึกลับเนี่ยที่สามารถจะทำอะไรก็ได้ แต่คือเขาต้องสืบหาคนที่เขาเรียกว่านายนะคะ หรือว่าอินซีนั่นเองค่ะ แล้วอินซีเนี่ยก็คือจุดทุกอย่างเลย เขาก็สัมผัสได้ว่าคือจิตของอินซีเนี่ยมาอยู่ในร่างหลอมรวมเป็นร่างเดียวกันกับวีเติงเติงนี่แหละ มันก็เลยต้องเกิดการแบบว่าวางอุบายนะคะ ใช้ความรักมาเป็นเรื่องราวของ ยังไงดีอะคือเขาอาจจะต้องดึงเอาจิตไอ้แก่นแท้ของวิญญาณออกมาจากร่างนะคะ ของนางเอกอีเติงเติงนี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าอารมณ์ที่ขบขัน แต่พระเอกของพวกเราน่า จะเย็นชาอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> ส่วนนางเอกก็จะจี้จี้อยู่ตลอดแล้วนางเอกนะคะ จะมีความหื่นชอบตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือแค่หื่นแค่คำพูดแล้วก็การแสดงออกนะคะ คือมีความแบบว่าเหมือนจะโลภมาก ในตัณหาเรียกง่ายๆ ใช้ภาษาว่าหื่น <laughs> ชอบลวนลามพระเอกนะคะ ลวนลามก็หมายความว่าเอามือไปลูบๆหน้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เห็นถึงความหล่อของพระเอกก็คือหลี่ซินเล่นไม่ได้น่าเกลียด ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าฉันจะต้องเอาเธอมาให้ได้อะไรอย่างนี้จะเอามานอนด้วยอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือเป็นแบบหยอกล้อแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ เพราะว่านางเอกนะคะ เธอได้ตำแหน่งใหญ่มาตั้งแต่ที่เธออายุยังน้อย คือดูแลคนทั้งค่ายเลย ใครๆก็เรียกว่านายนะคะ <laughs> ใครๆก็เรียกว่านายนายนาย แต่ว่าทุกคนจะ เรียกในนามของการเป็นผู้ชายมากกว่าสำหรับอีเติงเติงอ่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะเธอเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิง แต่ว่าวิธีการเรียกแล้วก็วิธีการนับถือของคนในค่ายชิงเฉียนไงก็จะเหมือนกับว่าปฏิบัติเหมือนกับว่าเธอน่ะเป็นผู้ชายนะคะ แล้วเธอก็มีเหมือนกับสามารถแปลงโฉมได้เก่งด้วยนะคะ ก็บางทีก็แปลงเป็นหญิงชราบ้างอะไรบ้าง ก็เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจจริงๆค่ะ ส่วนสำหรับพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ เขาก็เริ่มต้นด้วยการเทนางเอกตลอดเวลาเลย ฉันไม่สน ฉันไม่สนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามไม่สนก็ต้องอยู่ เพราะว่าทางด้านของตระกูลอี้นะคะ มีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอินซีแล้วก็เกี่ยวข้องกับเผ่าพูดอะเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังต้องอยู่นะตรงนี้ค่ะ สนุกดีนะคะ ประการที่2นะคะที่จะทำให้เรื่องนี้นะคะ ดังเนี่ยก็คือเรื่องราวของ CG หรือว่าแฟนตาซีนั่นเอง มีบ้างค่ะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ แต่ว่าดูดีมากๆเลย คือจะเห็นได้ว่า CG ในช่วงแรกที่หวานดูนะคะ 6 ตอนแรกมันก็จะมีความคล้ายภาพยนตร์เนาะมีการถ่ายทำที่ดีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครเป็น director นะคะ director เป็นคนที่มีชื่อเสียงมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็การเดินทางข้ามเวลาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเนี่ยหวานว่า CG ทำได้ดีอ่ะคือมันไม่ใช่ CG หวานเย็นที่มีหลากๆสีมันมีไม่กี่สีหรอกแต่ว่ามันดูสมจริงสมจังนะคะเครื่องแต่งกายอะไรต่างๆก็มีความพิถีพิถันนะคะเราจะเห็นว่าพระเอกตื่นขึ้นมาด้วยชุดนายพลเต็มยศเลยค่ะแล้วก็มาเดิน <laughs> เดินเดินไปที่ไหนก็ดูเป็นจุดเด่นทั้งนั้นเลยนะคะแล้วจากนั้นก็คือมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้ก็ดูดีขึ้นแต่ว่าคือถ้าเป็น character นะคะของน้องเหรินเจียหลุนเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่งตัวคล้ายๆกับเรื่องอื่นๆแหละที่น้องเขาเล่นแบบเชิงรีพับลิกันมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นสูทหรือว่าทรงผมอะไรแบบนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะเหมือนกับเดินออกมาจากอีกเรื่องนึงมาสู่เรื่องนี้นะคะก็ดูไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจแต่สำหรับนางเอกนะคะหลี่ซินแล้วดูตื่นตาตื่นใจมากค่ะก็คือสวยมากนะคะแล้วก็ชุดนะคะคือดูแลตัวเองดีมากเลยเพราะว่ามีเอวเห็นมีอกมีเอวนะคะแล้วก็ตัวเล็กมากๆเลยอ่ะน่ารักค่ะเหมาะที่จะเป็นนายหญิงของค่ายโจรนี้เลยนะคะ <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะคะมันมีลักษณะของถ้าเพื่อนๆดูแล้วจะได้ความรู้สึกนะคะได้ feel ได้บรรยากาศของเรื่องซือเถิงเนาะซือเถิงอะค่ะซือเถิงจำได้ไหมคะที่จิงเทียนเล่นเนาะก็เป็นปีศาจเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกเช่นเดียวกันนะคะบรรยากาศคล้ายๆกันเลยกับเรื่องซือเถิงค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็อย่างที่หวานบอกว่าผู้เขียนบทละครเรื่องนี้นะคะก็ยังเป็นผู้ที่ร่วมเขียนเรื่องซือเถิงด้วยนั่นแหละแล้วก็เรื่อง Heartless นะคะ Heartless Marker Heartless Marker เรื่องภาษาไทยชื่ออะไรเรื่องนี้เดี๋ยวแอดหวานต้องไปทำการบ้านไปหามานะคะ <laughs> จำได้แต่ภาษาอังกฤษเอาละค่ะมาดูนะคะว่าผู้กำกับเป็นใครผู้กำกับก็คือผู้กำกับที่ director หรือว่ากำกับเรื่องของปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นการใช้แสงของเขานะคะไม่ได้หนีไปจากเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารเลยคือมักจะมี shadow มีเงา มักจะมีเงาเงานะคะแล้วก็มีความ dark dark เทาๆคือไม่ได้ dark สุดแล้วก็ไม่ได้สว่างสุดนะคะจะมีความเทาๆอ่ะสวยดีค่ะรักข้ามสหัสวรรษนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูกันค่ะสำหรับผลงานของเขานอกจากเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านผู้กำกับท่านนี้แล้วนะคะก็คุณเจิ้งเหวยเหวินเนี่ยก็ยังกำกับเรื่อง Goodbye Sunny Days ด้วยนะคะแล้วก็มีหนานไห่13 หลางก็คือ หมาป่าของหนานไห่13ตัว13หมาป่าหนานไห่ <laughs> เป็นเรื่องราวของนักสู้เป็นวีรบุรุษนะคะ แล้วก็มี Beautiful Legend ค่ะ ก็น่าดูทั้งนั้น เรื่องนี้พวกเราผ่านมาแล้ว แล้วก็มีเรื่องของฟู่เย่าด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะจำได้ว่าโอ้ผลงานก็คือโดดเด่นจริงๆค่ะมาถึงองค์ประกอบที่3นะคะ ที่จะทำให้เรื่องนี้ดังเป็นผุแตกก็คือเรื่องราวของความสวยความหล่อของพระเอกแล้วก็นางเอกนั่นเองนะคะ ก็โดยปกติแล้วนี่ก็เป็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าฐานแฟนคลับนะคะของเหรินเจียหลุนแล้วก็หลี่ซินเองเนี่ยมีมาอย่างยาวนานก็หลายๆปีแล้วนะคะ แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเล่นเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกมาทุกๆเรื่องเลยก็สะสมนะคะ ผลงานแล้วก็ฝีมือก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถือได้ว่านะคะนักแสดงที่มาแสดงในเรื่องรักข้ามสหัสวรรษซึ่งเป็นโปรเจกต์ S+ ของทางแพลตฟอร์ม iQIYI เนี่ยถือได้ว่าอยู่ในระดับสูงของวงการบันเทิงจีนนะคะ แน่นอนว่าคุณค่าแล้วก็รูปลักษณ์นะคะ ก็จะส่งผลต่อชื่อเสียงของซีรีส์แล้วก็เรื่องของความสนใจของผู้ชมที่มีต่อซีรีส์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะการคัดเลือกนักแสดงของเรื่องนี้นะคะ รักข้ามสหัสวรรษแล้วก็บวกกับความสามารถในการกำกับในการ direct นะคะของคุณเจิ้งเหวยเหวินรวมทั้งบทละครนะคะ ซึ่งได้นักเขียนบทนะคะ โดยที่มีคุณเจิ้งก็เข้าไปร่วมด้วยนั่นแหละ แล้วก็มีทั้งเรื่องราวของพล็อตเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เพราะฉะนั้น 3 จุดนี้ก็จะทำให้เรื่องนี้เป็นที่ถูกกล่าวถึงแล้วก็เรตติ้งก็น่าจะดีนะคะ ตอนนี้หวานพูดในตอนหวานดูไปแค่6ตอน <laughs> ยังเหลืออีก 30 ตอนค่ะ เราต้องมาดูว่าจะแผ่วไหมนะคะ ถ้าแผ่วกลางหรือแผ่วปลายนี่แย่เลยนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆชอบกันไหมเรื่องนี้ คอมเมนต์มาบอกแอดหวานได้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ พักผ่อนมากๆค่ะ แอดหวานลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ